สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ คุณครูสุภลักษณ์สิทธิธรรมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือภาษาพาทีเหมือนเดิมนะคะ หนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่บทที่สิบเอ็ดนะคะ บทที่สิบเอ็ด อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้มีชื่อเรื่อง คำที่มีอัศเจรีย์ คำที่มีอัศเจรีย์นะคะ หลายคนสงสัยว่าอัศเจรีย์คืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์ มีชื่อเรียกว่าอัศเจรีย์ หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์ มีชื่อเรียกว่า อัศเจรีย์ หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์มีหน้าที่ทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์มีหน้าที่ใช้บอกเป็นคำอุทาน หรือจะใช้บอกความรู้สึก แสดงอาการต่างๆ เช่น ตกใจ เสียใจ ดีใจ แปลกใจ หรือประหลาดใจ นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์มีหน้าที่ทำอะไรนั้น นักเรียนมาดูพร้อมๆกันนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์มีหน้าที่ใช้บอก เป็นคำอุทาน หรือจะใช้บอกความรู้สึก แสดงอาการต่างๆ เช่น ตกใจ เสียใจ ดีใจ แปลกใจ หรือประหลาดใจ อ่ะ ยกตัวอย่าง คำแรกนะคะ คำแรกคำว่า โอ้โห นะคะคำแรกคำว่า โอ้โห เห็นไหมคะคำว่าโอ้โหนะคะด้านหลังคำว่าโอ้โหมีเครื่องหมายอัศเจรีด้วยนะคะ คุณครูยกตัวอย่างประโยคนะคะ โอ้โห วันนี้เธอสวยจัง โอ้โห วันนี้เธอสวยจัง นะคะ คำนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย นักเรียนสังเกตนะคะ ด้านหลังคำว่าโอ้ย จะมีเครื่องหมายอัศเจรี นะคะ ครูยกตัวอย่างได้ว่า โอ้ย ฉันเจ็บนะ โอ้ย ฉันเจ็บนะ นะคะ เดี๋ยวไปดูคำต่อไปค่ะ ว้าว ว้าว นักเรียนสังเกตคำว่า ว้าว นะคะ ด้านหลังคำว่า ว้าว มีเครื่องหมายอัศเจรี นะคะ มีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ครูยกตัวอย่างประโยคได้ว่า ว้าว กระเป๋าใหม่สวยนะ ว้าว กระเป๋าใหม่สวยนะ อ่า คำนี้ค่ะ คำว่า อ๋อ อ๋อ คำว่า อ๋อ ด้านหลังคำว่า อ๋อ จะมีเครื่องหมายอัศเจรี ด้านหลังคำว่า อ๋อ จะมีเครื่องหมายอัศเจรี ยกตัวอย่างประโยคได้ว่า อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว อ่า คำนี้ค่ะ คำว่า ชัยโย ชัยโย นะคะ ด้านหลังคำว่าชัยโย นักเรียนสังเกตไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ด้านหลังคำว่าชัยโย จะมีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ ชัยโย พวกเราทำได้ เย้ ชัยโย พวกเราทำได้ เห็นไหมคะ คำต่อไปคำว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย นะคะ นักเรียนสังเกตด้านหลังคำว่าช่วยด้วย เห็นไหมคะ จะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ ด้านหลังคำว่าช่วยด้วย จะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ คุณครูยกตัวอย่างประโยค ช่วยด้วย เงินของฉันหาย ช่วยด้วย เงินของฉันหาย นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบลงในสมุดภาษาไทยกันนะคะเด็กๆ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้ว เขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ วันนี้วันจันทร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ วันนี้วันจันทร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำสั่งมาแล้วค่ะ คำสั่งวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีอัศเจรีย์มาสิบคำ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอัศเจรีย์มาสิบคำนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย อย่าลืม วาดรูปตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอัศเจรีย์มาสิบคำ พร้อมกับวาดรูปตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ คะแนนเก็บวันนี้ สิบ คะแนนเต็มนะคะ คะแนนเก็บวันนี้ สิบ คะแนนเต็มนะคะ งานง่ายๆ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คำสั่งวันนี้ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอัศเจรีย์มาสิบคำ พร้อมกับวาดรูประบายสี ตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่า สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ